One good evening so much โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีอะไรจะมาถาม เราอยากจะถามทุกคนว่า ทุกคนน่ะหาของขวัญกับอะไรนะคะ ในวันคริสต์มาสหรือ Merry Christmas นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในวันคริสต์มาส ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้ผู้ติดตามเราเยอะๆด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 ท่านไหน อย่าลืมนะ เปิดหน้าแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ และช่องน้องทัฟเฟิร์ดช่องน้องไอคิวค่ะ ส่วนตอนนี้น้องทัฟเฟิร์ดเขาบอกเราว่าน้องเขาท้อมากเลยนะคะ เราเลยได้เข้าไปเล่นรหัสน้องนะ สามารถ add แท็ฟเฟิร์ดมาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ รหัสใหม่ของน้องนะคะ สามารถ add น้องมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you so much.